สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันพุธที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทรา และดิฉันนาฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ อ่ะเป็นไง เห็นนิวไฮทุกวันเลยนะครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศดีแต่ไม่ดีด้วยนะครับ ตอนนี้ข่าวดีอะไรไม่ตอบรับหมดนะ
ค่ะ
เหมือนคนเหมือนตลาดหุ้น ถ้าเปรียบเป็นคนกับคน ไร้สมรรถภาพ ไม่รับรู้เลยนะครับ จะลงอย่างเดียวหัวทิ่มหัวต่ำอย่างเดียว
นิวโลอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าในรอบเท่าไหร่นะ ก็ 12 ปีนะ ถ้าตัดในช่วงวิกฤตโควิดไป
ค่ะ
เพราะโควิดเนี่ยเคยต่ำสุดไปที่ ระหว่างชั่วโมงซื้อขายนะ 979 จุด
หลุด 1,000 จุดค่ะ
แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาเลยในวันเดียว
ค่ะ
ดีดตัวกลับอย่างรวดเร็วนะ เกือบไปนู่นเกือบ 1,100 นะ เราไม่หวังว่าจะไป ถ้าต่ำกว่าช่วงวิกฤตโควิดนะ ตอนนี้ยาวเลยนะครับ
ค่ะ
เป็น 20 ปีเลยนู่นไปเลยนะ ไปจะโอ้โหย้อนยุคไปไกลเลย ก็หวังว่ามันคงจะหยุดด้วยตัวมันเองนะฮะ หยุดเพราะว่าหุ้นยิ่งลงปัจจัยพื้นฐานยิ่งแข็งขึ้น แต่ไม่ใช่หยุดเพราะว่ารัฐบาล มาแก้วิกฤตนะครับ เพราะยังไม่เห็นมีมาตรการอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ที่ประกาศมาก็ไม่ยอมทำ ทั้งที่เป็นมาตรการที่ดี
ค่ะ
ได้รับการตอบรับจากทุกส่วน และจะปลุกตลาดหุ้นเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมาได้ แต่ไม่ทำไมมันอืดอาดล่าช้า อย่าง LTF นะครับ ที่จะแปลงเป็น TESG เพื่อหยุดยั้งแรงขาย ของผู้ถือหน่วยลงทุน LTF ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้หุ้นตกมาตั้งแต่ต้นปี อันนี้ควรจะเข้าครม.เมื่อวันจันทร์ก็ไม่เข้า มันมีวาระอะไรที่เร่งด่วนมากกว่านี้เหรอ สำคัญมากกว่านี้เหรอ หรือว่า ความเป็นความตายความหายนะของนักลงทุนกว่า3 ล้านคนในตลาดทรัพย์ไม่มีความหมายในสายตารัฐบาลนะ ก็ดูมารัฐบาลไปบ่นๆนะไม่มีใครพูดถึงเรื่องตลาดหุ้นเลยนะในส่วนรัฐบาลมีคนพูดแล้ว
ค่ะ มีค่ะก็เมื่อวานนี้หุ้นไทยเราตกลงไปปิดไปที่ 1177 นะคะ ก็เลยพูดมาแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นวลีเด็ดออกมานะคะ ก็ถ้าถามถึงเรื่องนี้ก็คือคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ที่มองว่าเมื่อวานนี้ที่ดัชนีปรับตัวลดลงไปเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะเข้าซื้อ เพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจไม่เปลี่ยน เรื่องนี้คนฉลาดจะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจและมองสิ่งนี้เป็นโอกาสค่ะ ส่วนคนที่ไม่ฉลาดก็จะตื่นเต้นและไม่เห็นโอกาสในสิ่งนี้คือมองไม่เห็นโอกาสในพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่มีกับราคาหลักทรัพย์ที่สะท้อนภาวะเศรษฐกิจ กลายเป็นว่าคนที่เขาไม่ได้ซื้อเมื่อวานนี้ เป็นคนไม่ฉลาดค่ะคุณสุนันท์คือเขาก็ไปตีความกันนะคะจากความหมาย
ก็จะบอกคุณเลย นายเผ่าภูมินี่ผมว่าเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่บุคลิกดีหน้าตาโหงวเฮ้งดีนะ
ค่ะ
แต่มาอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ได้แล้วการพูดแบบนี้เนี่ยมันก็แบบยังไง
อืม
คนก็คงบอกว่าพระเจ้าประคุณรุนช่องเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนฉลาด หรือคุณเป็นคน เล่ห์เหลี่ยมจัด เจ้าเล่ห์
อืม
ถ้าคุณไม่ใช่คนเล่ห์เหลี่ยมจัดไม่ได้คุณเจ้าเล่ห์นะหน้าตาคุณก็มีตังค์นะ
ค่ะ
คุณมองอย่างนี้เนี่ยนะถ้าคุณคิดว่าคนฉลาดเนี่ยไม่ควรพลาดโอกาสนี้งั้นคุณอย่างโง่นะ
ค่ะ
คุณขายลูกขายเมียขายบ้านมาซื้อเลยครับ
อืม
นี่เราอาศัยคำที่นักวิเคราะห์เขาพูดเวลาเชียร์หุ้นกันนะครับ
ค่ะอืม
แล้วคุณซื้อไหม หรือคุณเที่ยวแหกปากตะโกนนะเปรียบเทียบดูถูกคนครับแต่คุณไม่ซื้อ เงินคุณก็มี คุณพ่อคุณพูดมาหาสวรรค์วิมานอะไร คุณต้องเริ่มต้นและชักชวนในครม.เลย ประชุมวันอังคารหน้า
อืม
นะขอขอบคุณในฐานะผมก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งกระทรวงการคลังดูแลกำกับดูแลตลาดหุ้น และผมได้สัมผัสกับตลาดหุ้นผมขอให้พี่ๆน้องๆรัฐมนตรีทุกท่านทั้งช่วยทั้งว่าการ
ค่ะ
มาช่วยกันซื้อหุ้นครับ
อืม
แล้วประกาศออกมาเลยบอกว่ารัฐมนตรีชุดนี้มีแต่คนฉลาดครับ ไม่ควาย นี่เราขันกันมาซื้อหุ้น เขาบอกให้คุณเผ่าภูมิฝากเงินมาด้วยช่วยซื้อให้ด้วยตัวไหนก็ได้คุณเผ่าภูมิน่าจะ รู้ดี ลงขันคนละหมื่น บาทนะฮะ
โอ้หมื่นบาทน้อยไปไหมคะระดับรัฐมนตรี สักคนละล้านนะให้หุ้นมันเดี๋ยวหุ้นขึ้นนะคะ
มันต้อง ผมสอนหน่อยนะฮะผมสอนเผ่าภูมินะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะบอกว่าถ้าคุณเห็นอย่างนี้เนี่ยคุณต้องเอาตัวเข้าไป เป็นประกันนะ คุณบอกครม.นี้เลยเดี๋ยวไม่มีมาตรการคุณคิดมาตรการเลยที่เป็นปลุกความเชื่อมั่นนักลงทุนไม่ได้คุณทำเองเลย พวกคุณทำเองเลย ประชุมครม.นัดหน้า ขอคนละ มากตามฐานะ ล้านหนึ่งขั้นต่ำ10 ล้าน100 ล้านขั้นสูงมาเลย มาอาจจะมีกองทุนครม.นะ กองทุนคณะรัฐมนตรี จะตั้งขึ้น อาจจะรวบรวมได้สัก1,000 ล้าน
อืม
บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขอตั้งชื่อให้มันสบายสบาย
ค่ะ
นะกองทุนคนฉลาด เอาเลย กองทุนคนฉลาดเข้ามาลุยซื้อหุ้นเนี่ย นี่ก็นำร่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้พูดเล่นๆนะเอาจริงนะ และผมคิดว่ามันดีกว่าที่คุณจะพูดไปเปรียบเทียบชาวบ้านเขาว่าเป็นคนโง่ไม่ซื้อหุ้น
นักลงทุนไม่อยากได้ยิน ค่ะ แล้วคิดแล้วนี่อาจจะตรงกับที่บางโบรกเกอร์เขาบอกเลยว่าคืออยากเห็นเม็ดเงินใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นบ้างเพราะว่าตอนนี้ต่างชาติก็ขายสุทธิอย่างเดียวนะคะกองทุนก็ LTF เดิมก็ขายแล้วเดี๋ยวโยกไปไทย ESGX ใหม่นะมันก็เลยยังไม่เห็นเม็ดเงินใหม่ๆถ้าตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาตามที่คุณสุนันท์นั้นนะเราจะเห็นเม็ดเงินใหม่เข้ามานะคะ
แล้วกองทุนคนฉลาดนะผมตั้งให้
ค่ะ
<laughs> ไม่พูดเล่นนะครับเอาจริงแล้วก็อยากให้เขาทำจริงไง
ค่ะ
เพราะคุณเที่ยวมาแหกปากพูดแล้วบาทหนึ่งก็ไม่ลงมาในตลาดหุ้น นี่ทำให้เห็นเลยนะเนี่ยก็กรมร่วมลงขันตั้งกองทุนคนฉลาด
ค่ะ โอ้แค่สมมุติว่าให้สัมภาษณ์มาจริงๆยังไม่ทันลงขันเนี่ยแค่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็น่าจะมาเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกได้อะนะคะ
ใช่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 
นะคะ
นะก็เล็กๆกันนะครับก่อนที่จะแปลงสภาพ
ค่ะ
LTF เป็น TSG หรือมาตรการอื่นที่มันยังอืดอาดเป็นเดือนเกินอยู่
เห็นเป็นรูปธรรมใช่ค่ะ
ครับ
ทำให้เห็นมากกว่านี้นะคะเพราะว่าตอนนี้นักลงทุนก็ต้องบอกว่าโหความเชื่อมั่นที่มันมีน้อยนิดอยู่แล้วเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะนอกจากทางด้านคุณเผ่าภูมิแล้วก็มีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะรองประธานที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะที่มองว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยหรือก่อนหน้านี้ที่มันปรับลงมาเนี่ยมันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวค่ะที่ถูกกดดันจากปัจจัยเรื่องของความเชื่อมั่นทั้งความไม่เชื่อมั่นเรื่องการเมืองและความไม่เชื่อมั่นในตลาดหุ้นนะคะโดยส่วนตัวนายแพทย์สุรพงษ์เนี่ยแสดงความมั่นใจนะคะว่ายังไงก็ไม่ลงไปต่ำกว่า 1,000 จุดค่ะโดยหมอเลียบบอกว่า
โอ้พี่เอ้ย
หากผ่านช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณปลายเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยการเมืองจะกลับมามีเสถียรภาพประกอบกับมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวก็คือสงกรานต์ในช่วงเดือนเมษายนที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้ค่ะ
พยายามคิดตามนะ
ค่ะ
พยายามคิดตาม ขอโทษนะผมโง่จริงคิดไม่ทัน ว่ามันจะกลับมา สู่ภาวะปกติได้ยังไง ยิ่งเดือนเมษานะครับทุกปี
ค่ะโอ้ความหยุดยาววันหยุดยาวเยอะค่ะ
ไม่อย่างคนที่อยู่นอกตลาดหุ้นแล้วก็ทำเป็นอวดภูมินะเป็นความรู้ทำเป็นว่ารู้เลยนี่นะว่านู่นนี่ประเมินทิศทาง
ค่ะ
ไม่รู้หรอว่าช่วงเมษาเนี่ยทั้งตอนก่อนและหลังสงกรานต์ โดยส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
คุณซบเซาครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นฝากฝั่งของรัฐบาลนะคะที่ออกมา
ฟังดูแล้วฟังไม่น่า
ความเชื่อมั่น
ไม่ลื่นหูเลย
หดหายไหม
ไม่ลื่นหู ไม่ลื่นหูเลย ไม่เห็นมีอะไรที่มันจะดูสร้างสรรค์
มากระตุ้น
ดูมันจะเป็นผลดี
ค่ะ
มันจะเรียกความเชื่อมั่นได้เลย
นะคะก็ทั้งสองท่านนี่ก็โอ้โหเมื่อวานนี้ก็โดยเฉพาะคุณเผ่าภูมินี่ก็ต้องบอกว่าวลีนี้นะคะก็วันนี้ขึ้นพาดหัวสื่อที่เกี่ยวข้องกับหุ้นสื่อที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยแทบจะเป็นพาดหัวขึ้นมาเลยนะคะเอาล่ะกลับมาดูในภาคฝั่งของโบรกเกอร์กันบ้างนะคะอย่างบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะที่มองว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงจาก3ปัจจัยหลักนะคะก็คือ 1. ภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ชะลอตัวโดยสินเชื่อธนาคารและกำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่มีแนวโน้มเติบโตทำให้ตลาดขาดแรงหนุน 2 ก็คือแรงขายจาก LTF นะคะที่ครบกำหนดทยอยขายออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะก็มียอดขาย LTF ที่ประมาณ 9.4 พันล้านบาทและเมื่อรวมกับมกราคมหรือนับจากต้นปีจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็มีการขาย LTF ออกมาแล้วประมาณ 28,000 ล้านบาท 3 ก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ลดลงโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นไทยต่อเนื่องหลายปีนะคะแล้วก็ล่าสุดตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 4 มีนาคมเนี่ยก็ขายไปแล้วกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะซึ่งสูงผิดปกตินะคะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในอดีตค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็โบรกเกอร์เมื่อกี้พูดถึงข่าวโบรกเกอร์ก็จะ
ค่ะ
เสนอให้ทราบ
ว่า
ค่ะ
โบรกเกอร์ บางแห่งนะครับครับลดประมาณการเป้าหมายดัชนีปลายปีแล้วนะ
ค่ะ
จาก 1,530 หรือ 1,380 อันนี้สิมันยังพอที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้า 1,500 ขึ้นเนี่ยมันเพ้อเจ้อผมบอกตั้งแต่ได้ยินข่าวตั้งแต่ คุณน่าดีแล้ว
ค่ะ
เพื่อนนักลงทุนนะได้ยินนะ
ค่ะ
คงได้ยินนะตั้งแต่ปลายปีต้นปีเนี่ย
อืม
ออกมาเกิน 1,500 นี่ผมบอกมันค่อนข้างจะเพ้อเจ้อ
ค่ะ
เป็นไปได้ยาก
อืม
แต่ยังยืนยันนะเอสเซทพัท 1,560 ถ้าไปถึงเนี่ยจะคารวะ ฮ่องเต้
อืม
ผ่านรายการเลย
ค่ะยังมีเวลา
สิ้นปีเรา
ค่ะ
มาดูกัน
ค่ะแต่ว่าก็มีโอกาสปรับลดกันได้นะคะเพราะหลายๆโบรกเกอร์ก็เริ่มมีการทยอยให้เห็นค่อยๆทยอยลดกันลงมาแล้วนะคะไปดูเรื่องของความผิดบ้างกันนะคะที่กลต.ล่าสุดก็มีการดำเนินคดีด้วยมาตรการลงโทษทางแพ่งค่ะกับผู้กระทำความผิด 11 รายนะคะในกรณีการใช้ข้อมูลภายในค่ะก็ไปซื้อหุ้น LPN นะคะหรือบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนค่ะก็ให้ผู้กระทำความผิดนะคะชำระเงินรวม 17,520,000 19,772 บาท แล้วก็กำหนดระยะเวลาห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเนี่ยกับผู้กระทำความผิดทั้ง 11 รายค่ะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็กลต.ได้รับข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ไปตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ากรรมการและผู้บริหารของ LPN ได้รับทราบข้อมูลค่ะ เรื่องของการจะประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลปี 2563 ของ LPN ในอัตรา 1 บาทต่อหุ้นจากกำไรสะสมนะคะ แล้วก็เป็นอัตราการจ่ายเงินสูงสุด นับตั้งแต่ LPN เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยระหว่างปี 2558 จนถึง 2562 ใน LPN มีการจ่ายเงินปันผล 2 ครั้งต่อปี โดยมีการจ่ายเงินปันผลครั้งละไม่เกิน 60 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ โดยข้อมูลดังกล่าวก็ถือเป็นข้อมูลภายในที่มีสาระสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงราคาหรือมูลค่าของ LPN แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยต่อประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 11 รายที่เป็นอดีตผู้บริหารของ LPN นะคะ ก็ได้ล่วงรู้ข้อมูลนี้แล้วก็ไปใช้ในการซื้อขายหลักทรัพย์ โดยก็ไปใช้บัญชีลูกบ้าง บัญชีน้องสะใภ้บ้าง บัญชีแม่บ้างนะคะ อย่างนายที่คำพรเนี่ยนะคะ นายที่คำพร เปล่งศรีสุขนะคะ อันนี้ขณะดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการ LPN เนี่ยก็ใช้บัญชีของลูกชายนะคะในการซื้อขายหุ้น LPN นายวุฒิพลค่ะรองประธานกรรมการ ประธานกรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระของ LPN นะคะ ก็ใช้ข้อมูลนี้ละค่ะ ไปเปิดให้ลูกชายค่ะซื้อ LPN ในบัญชีซื้อขายของลูกชายนะคะ นายสุริยาบุตรของนายวุฒิพลก็ร่วมกับนายรัตนพลซื้อหุ้น LPN ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของนายรัตพงศ์นะคะ ก็เรียกว่าใช้บัญชีของบุคคลใกล้ชิดนะคะ ในการซื้อขาย LPN เนี่ยแหละค่ะ
อืม ก็แล้วเป็นไง LPN นี่เป็นหุ้นร้อนนะ
ค่ะ
สมัยก่อน ก็ร้อนมาก
ค่ะ
เก็งกำไรกันสวรรค์นั่นแหละ ตอนหลังเนี่ยที่ได้ข่าวล่าสุดก็หลายปีไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ยินว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ ไม่ได้บอกนะรายไหนไปเล่ขายหุ้นไม่มีใครเอา มันนี่ก็ปรับ ก็พอสมควร
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เป็นหุ้นตายซากแล้ว มันนานจะคนพูดถึง LPNT นะ
ค่ะ
เอาละนี่เป็นความผิดล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่านเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว
5 ปี
5 ปี
จาก 63 มาตอนนี้ 68 นะคะ
ครับ
กระบวนการตรวจสอบ 11 รายค่ะ เอาละค่ะมา
เขาจะยอมชำระไหมใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันก็ผ่านมานานแล้วเข้าใจว่าฐานะ
ก็เป็น
ก็คงจะ ไม่ราบรื่นนักเหมือนหุ้นเนี่ย นะเจ้าของหุ้นเวลาหุ้นลงเนี่ยนะ
ค่ะ
บางทีมัน ก็ ทำให้ฐานะส่วนตัวแย่ลงไปด้วย
ค่ะ
ไหนๆยังมีเวลาหน่อย
ค่ะ
ขอพูดเรื่องหมอบุญ
อ๋อค่ะ
ก็ล่าสุดนะฮะก็เพลินมีคนที่ก็เคยทำธุรกิจมีสัมพันธ์
ค่ะ
ทางธุรกิจกันอยู่
ค่ะ
รู้เส้นทางของหมอบุญดีก็บอกว่า
อืม
หมอบุญเงินที่ไปนั่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่การพนัน
อ๋อค่ะ
แต่ไป เสียหายจากหุ้น
หือ
และหุ้น ที่เสียหายสร้างความเสียหายหนัก ก็ไม่ใช่หุ้นของใครที่ไหน หุ้นของหมอบุญเองครับ
อืม
THG
THG เนี่ย
ธนบุรีเฮลท์แคร์
ค่ะ
ทุก
ค่ะ
ผมเคยพูดในรายการแล้วมั้งว่า เคยเขียนในคอลัมน์ด้วย นี่หมอบุญในอดีตเป็นนักลงทุนขาใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนที่นาย ทองแตงวิชัยทองแตง จะเข้ามา ตอนหลังเนี่ยคือรูปแบบก็ไม่แตกต่างกับนายวิชัยทองแตงนะครับ
ค่ะ
แต่เขานี่ตั้งแต่ปี 30 เลยนะยุคแรกๆเลยที่ตลาดกลับขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ยุคราคาเงินทุนนะ
ค่ะ
ในยุคเสียสองละเขาก็พอมีชื่อแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้โฉงฉางอะไรมาก เพียงแต่ว่าผมเนี่ยอยู่ในตลาดก็จะ ติดตามหมดใครขาใหญ่พฤติกรรมอะไรเป็นยังไงผมจะติดตาม คือหมอบุญเนี่ยเป็นขาใหญ่ตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ปี 30 ที่หุ้นฟื้นจากราคาเงินทุนมาแล้วนะ แล้วก็บอกว่าการที่ไปเสียหายกับ THG เพราะว่าติดใจ จำได้ไหมฮะรู้สึกว่า THG นี่จะเข้าไปแตะระดับ100 บาทมั้ง
อืม
นะรอบนั้นได้
ค่ะ
รอบหลังพยายามทำใหม่ ก็ไม่ขึ้นนะครับ เงินก็จมหาย ยิ่งคือยิ่งซื้อ ยิ่งลุยหุ้นยิ่งลง มันเหมือนเจ้ามือ ลูกค้าถูกกันหมด ถูกหวยกันหมด
อืม
นี่เจ้ามือหวยนะ
ค่ะ
ถูกหวยกันหมดนะไม่มีจ่ายทำไง ก็กลัวลูกค้าเราว่า มาแล้วเงินบางทีเนี่ยมันได้มาโดยไม่ถูกต้องมันผิดอ่ะชอบขายการฉ้อโกงประชาชนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องเพจอย่างนี้ แต่ก่อนนี้ก็บอกคนอื่นน่าแกต้อง มี ต้องเอาเสียหายอะไรสักอย่างหนึ่งเงินน่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ใช่โกงเพื่อความร่ำรวยหรอกเพราะแกมีตังค์อยู่แล้วไง
ค่ะ
ผมอยู่ชีวิตสบายมีเงินหลายพันล้าน
อืม
ผมจะไปโกงอีกหมื่นล้านเพื่อให้ผมรวยขึ้นแล้วผมต้องไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ย นี่หัวซุกหัวซุนผมทำหรอก
อืม
นะ
ค่ะ
เนี่ยก็เป็น
เหตุผล
เพิ่งเหตุผลเล่ามาเพราะว่าเพิ่งมีคนมาแจ้งผมก็เดาว่าทีแรกก็บอกคนอื่นนะ ว่า แกน่าจะติดกันนะ
อืม อะไรที่มันจะทำให้ต้องเสียหายเงินปริมาณมหาศาลในระยะเวลาไม่นานใช่ไหมคะ
แต่กลายไม่ใช่ แล้วถ้าคิดตัวหุ้นเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยไม่น่าจะเสียหายได้นะ
ค่ะ
ถูกไหมแต่มันน่าจะไปอย่างลาสเวกัส
ค่ะ
หรือมาเก๊าเนี่ยเท่าไหร่คุณก็ถมไม่เต็ม
อืม
คุณมีแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
ลาสเวกัสเนี่ย
อืม
แป๊บเดียวนะ ยิ่งคุณเข้าไปแล้วเนี่ย ผีพนันคุณเข้าสิงร่างกายคุณเนี่ยนะ
อืม
แสนล้านคุณก็หมดได้ง่ายๆ
ค่ะ
แต่ตกลงเนี่ยผมไม่คิดเลยไม่คิดว่าเขาจะมาเสียหุ้นถึงสูญเสียหรือขาดทุนหุ้นถึงระดับ
โอ้โฮ
เป็นหมื่นๆโอ้แสดงว่ารับมาตลอด
หมื่นล้าน
แล้วของติดมือ
อืม ค่ะ
เอาละ
ค่ะอันนี้ก็
ก็เล่าให้ฟัง
เล่าสู่กันฟังนะคะเอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้ไปดูตัวเลขตลาดหุ้นสหรัฐแบบเร็วๆกันนิดนึงนะคะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ปิดร่วงไป 670.25 จุด S&P ลงไป 71.57 จุดแล้วก็ NASDAQ ลงไป 65.03 จุดจากนโยบายเรื่องของสงครามการค้านั่นเองนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดปรับตัวลดลงไปทั้ง3ตลาดเลยนะคะส่วนราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสลงไป 11 เซนต์ปิดที่ 68 เหรียญ 26 เซนต์เบรนท์ลงไป 58 เซนต์ปิดที่ 71 เหรียญ 4 เซนต์ทองคำเพิ่มขึ้น 19 เหรียญ 50 เซนต์นะคะปิดที่ 2,920 เหรียญ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ดัชนีหุ้นไทยค่ะปิดปรับตัวลดลงไป 10.17 จุดปิดที่ระดับ 1,177.64 จุดมูลค่าการซื้อขาย 42,016 ล้านบาท อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่ 1 AOT ค่ะอันดับที่ 2 Advance อันดับที่ 3 Delta อันดับที่ 4 True และอันดับที่ 5 Top Thai Oil สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนเมื่อวานนี้รายย่อยรับคนเดียวนะคะ 2,172 ล้านกองทุนขาย 654 ล้านต่างชาติขาย 884 ล้านและโบรกเกอร์ขาย 633 ล้านค่ะ
นี่คือตลาดหุ้นโตเกียวนะครับบวก 25 จุดดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 321 จุดและจีนบวก 4 จุดครับ
ค่ะและร้านเรานะคะเปิดตลาดเรียบร้อยเราก็ rebound ตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชียนะคะเราบวกไป 5.74 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,183.38 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,643 ล้านบาทนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะคะทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้ rebound ช่วงสั้นๆจะยืนบวกได้ตลอดทั้งวันจากปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ